สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการกรุงธนบุรี FC อัปเดตครับวันนี้ทีมงานมีภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมมื้อแรกครับหลังจากที่ทีมกรุงธนบุรี FC ครับได้ปล่อยนักกีฬาพักในช่วงสงกรานต์ไปก็สำหรับบรรยากาศการฝึกซ้อมครับจะเข้มข้นและสนุกสนานเพียงใดครับขอเชิญติดตามรับชมได้เลยครับ ครับ ก็เราได้อะไรครับจากเกมที่อุ่นเครื่องกับบางกอก FC มาครับ
ครับได้ประโยชน์อย่างมากนะครับสำหรับการอุ่นได้ลงอุ่นเครื่องกับทีมชั้นดีแบบบางกอก FC ในระดับดิวิชั่น1ครับ มันทำให้เด็กของเราหลายคนได้เจอกับนักฟุตบอลที่มีความสามารถ แล้วก็สภาพเกมที่มันมีความเหนือกว่าระดับดิวิชั่น2แล้วก็ในส่วนหนึ่งที่ผมเห็นว่ามันสำคัญก็คือ เด็กหลายๆคนซึ่งได้มีโอกาสได้ลงไปสัมผัสเกม แล้วแสดงให้เห็นว่าเขามีความสามารถดีตามที่ผมได้คิดไว้แล้วก็จะมีการปรับแท็กติกอะไรบางอย่างซึ่ง เด็กจะได้มีโอกาสได้ทำในสิ่งที่ผมต้องการครับผม
ก็หลังจากที่อุ่นเครื่องกับบางกอก FC มาครับก็ อยากได้ปล่อยน้องๆไปพักช่วงสงกรานต์เลยครับเราอยากได้บอกน้องๆว่าให้พักผ่อนกันเที่ยวอะไรยังไงบ้างครับ
ครับ เป็นห่วงเป็นที่สุดเลยครับในเรื่องของการ หยุดเทศกาลอะไรบางอย่าง ในระหว่างแข่งขัน ซึ่งสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการดูแลรักษาร่างกาย ไม่ให้ ล่วงโรยไปตามระยะเวลาที่เราหยุดนะครับผมก็จะฝากให้เด็กเนี่ยดูแลร่างกายด้วยกันถ้ามีเวลาก็ให้จ็อกกิ้งให้เล่นกับบอลให้ออกกำลังกายบ้างในระหว่างวัน ซึ่งจริงๆมันก็เป็นไปได้ยากนะครับแต่ว่าหลังจากที่เขาพักกลับมาเนี่ย ในหน้าที่ของผมก็คือต้องพยายาม ให้เขากลับมาสู่ความฟิต เหมือนเดิมให้ได้เร็วที่สุด ครับซึ่งก็เป็นงานที่หนักพอสมควรแต่ว่ามันก็จะต้องทำให้ได้ครับครับผม
ก็หลังจากที่ ช่วงสงกรานต์ผ่านไปครับ ก็กลับมาซ้อมในวันนี้เป็นวันแรกครับอยากได้วางโปรแกรมอะไรให้น้องๆบ้างครับ
ครับสำหรับในช่วงแรกในช่วงก่อนที่จะแข่ง ในครั้งหน้าเนี่ยครับ คงจะต้องดูแลเรื่องสภาพร่างกายของนักฟุตบอลเป็นสำคัญ นะครับส่วนเรื่องเกมแท็กติกอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งผมก็ไม่ได้เป็นห่วงนะ ก็เลยวางโปรแกรมกับทางทีมงานว่า จะเน้นเรื่องของ ความสามารถทางร่างกายเป็นสำคัญนะครับในช่วงเวลาประมาณสักอาทิตย์แรกครับครับผม
ก็ยังไม่ได้หนักเกินไปสำหรับช่วงกลับมาใช่ไหมครับ
ไม่มีปัญหาครับเพราะว่านักฟุตบอลเราเนี่ยโดยพื้นฐานแล้วก็มันเล่นกันมานานเนาะ สภาพร่างกายก็อาจจะอ่อนลงไปบ้างนิดหน่อยเราก็จะค่อยๆค่อยๆไต่ระดับขึ้นมาครับผม
ครับและทั้งหมดนี้คือบรรยากาศการฝึกซ้อมของทีมกรุงธนบุรี FC ครับหลังจากที่ได้ปล่อยนักกีฬาครับไปพักผ่อนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาครับ ก็ถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดครับอยากจะติดตามบรรยากาศการฝึกซ้อมแบบสดๆครับสามารถมารับชมได้ที่สโมสรฟุตบอลกรุงธนบุรี FC ครับตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ ก็สำหรับวันนี้ครับรายการกรุงธนบุรี FC อัปเดตต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
ยิ้มดิเจ
We rock the body, rock the body. Come on, get down with me, gon' make you freak. Uh-huh. We rock the body, rock the body. Come on, get down with me.